ด้วยที่นับถือศาสนาพุทธแล้วก็ จุด ที่ผู้ชายลูกชายต้องทำให้แม่ก็คือบวช ผมก็อยากจะบวชให้เขา ก็คุยกันตั้งแต่เด็กแล้วว่าถ้าอายุถึงเราก็จะบวชให้เขา เพราะว่าเขาก็อยากให้เราบวชเพราะเขามีเพราะว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็มีความเชื่อว่า จะเกาะ ชายพระเหลืองขึ้นสวรรค์อะไรอย่างนี้ผมก็ ผมก็ทำให้เขาได้ผมก็จะบวชให้เขา ในฐานะลูกคนหนึ่ง สิ่งที่ผมทำได้ก็มีเท่านี้ ความรู้สึก ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นนิดหนึ่งเพราะว่าก็ไม่เคยบวชเหมือนกันเคยแต่ไปงานบวช ก็วันนี้ก็ มาบวช เพื่อไม่ได้แค่ทดแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างเดียวก็มีญาติญาติที่คอยดูแลมาตั้งแต่เด็กก็พวกตายายนาอะไรพวกนี้ครับ ก็ ถือว่า ทดแทนบุญคุณเขาที่คอยดูแลผมมาตั้งแต่เด็ก ครับ รู้สึก ตั้งแต่เด็กก็ พ่อกับแม่ก็ดูแลดีมาตลอดคอยเป็น safe zone เวลาไม่สบายใจก็คุยกับเขา ก็รู้สึกขอบคุณที่รักดูแลมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เด็กจนโตก็ ไม่ค่อยได้ บอกรักพ่อแม่เท่าไหร่ เพราะด้วยความที่ว่า <coughs> เราเลี้ยงกันแบบสนิทกันเหมือนคุยเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็เราก็จะไม่ได้บอกรักอะไรกันมากมีแต่พ่อแม่บอกรักผมอะไรอย่างนี้ ก็อยากจะบอกพ่อกับแม่ว่า <coughs> ขอบคุณที่ให้ผมเกิดมาแล้วก็ ขอบคุณที่ดูแลจนถึงทุกวันนี้ครับรักพ่อกับแม่ครับ